สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ SANS SONG Channel TH นะครับ วันนี้ก็จะมาแปลกหน่อยนะครับ เพราะว่าผมจะมาทำการเล่าคลิปเรื่องของแซนที่ผมสร้างนั่นเอง โดยแซนตัวนี้ผมจะให้ชื่อว่า Subject Sans นะครับ โดยเรื่องก็จะมีอยู่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใน AU ปกติ หรือเรียกให้ถูกก็คือ AU ดั้งเดิมของแซน UT นะครับ ซึ่งเหตุการณ์นะมีอยู่ว่าในโลก Underground ตอนนั้นน่ะเป็นช่วงที่โลกใต้ภพขาดแคลนอาหาร และ monster จำนวนมากก็เริ่มที่จะตาย อัลฟี่ที่เห็นอย่างนั้นก็ไม่ทนอยู่เฉยนะครับ ก็เลยหาวิธีที่จะยื้อชีวิต monster เหล่านั้นไว้ให้ได้ ซึ่งในช่วงเวลานั้นแกสเตอร์ก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ซึ่งแกสเตอร์ก็ใช้แซนเป็นตัวทดลองอีกตามเคยนะครับ แต่เกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นจนได้นะครับ ยาที่ใช้ในการทดลองเนี่ยมันเกิดผลข้างเคียง นั่นจึงทำให้แซนกลายร่างเป็นดั่งปีศาจที่มีซึ่งความอำมหิต ไม่นาน monster ทั้งหมดก็ถูกฆ่าตายโดยฝีมือของแซน Subject นะครับ เรื่องนี้หรือเหตุการณ์นี้ก็จะเกิดขึ้นในแลบหรือว่าแลบลับของอัลฟี่นะครับ แต่ก่อนที่แซนจะได้ฆ่าอัลฟี่หรือ monster ตัวอื่น อันไดนะครับก็ได้ปาหอกเวทของเธอเนี่ยเข้าตรงหัวของแซนอย่างจังเลยนะครับ นั่นจึงทำให้แซนตายในทันทีนะครับ แต่ว่าความเลวร้ายยังไม่จบนะครับ เพราะว่าเมื่อพวกเขาได้รู้ว่าแซน Subject แซนเนี่ยมีพลังในการ reset นะครับ และพลังนั้นก็มากพอที่จะทำลายปุ่ม reset ของผู้เล่น และวันเวลาผ่านไปก็ได้มีมนุษย์ตกลงมา นั่นก็คือฟริส ซึ่งตอนนี้โลก Underground ในตอนนี้ก็กลายเป็นที่รกร้างไร้ monster ไปเสียแล้ว หลังจากเนื้อเรื่องก็จะดำเนินการไปนะครับ มนุษย์หรือว่าฟริกเนี่ยได้เดินทางผ่านสโนดิน แล้วก็มาจนถึงแลบของอัลฟี่นะครับในฮอตแลนด์เนี่ย เมื่อผู้เล่นได้ทำการเข้าไปสำรวจในแลบของอัลฟี่แล้วเมื่อเดินทางไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะพบกับความว่างเปล่านะครับยกเว้นไอ้พวก monster ที่แบบผิดปกติที่อัลฟี่เคยทดลองไว้เนี่ยไอ้พวกนี้จะไม่ตายนะครับ จนกระทั่งเมื่อผู้เล่นได้เดินทางไปสุด map ใน Tool Lab เนี่ยมันจะเป็นห้องหนึ่งอ่ะนะเดี๋ยวผมจะเนี่ยขึ้นรูปไปดูไปมันเนี่ยนะในห้องเนี่ยเมื่อผู้เล่นเข้าไปจะเห็นว่ามันมีปุ่ม reset อยู่ ซึ่งถ้าตามปกติเนี่ยในเกมหลักหรือว่าใน fan-made เกมเนี่ยของ Tool Lab เนี่ยมันจะไม่มีปุ่ม save ในนี้ใช่ไหมซึ่งมันจะแปลกมาก ซึ่งแน่นอนครับ ว่านั่นคือกับดัก ทันทีที่ผู้เล่นเข้าไปในห้องและไปเหยียบ หรือว่าไปแตะตรงปุ่ม save ไว้เนี่ย ทางเข้าหรือว่าทางออกเนี่ย มันจะโดนปิดตายด้วยกระดูกนะครับ จากนั้นทันทีที่ผู้เล่นหันมามองทางออกนั้นแซนหรือว่า Subject Sans ก็จะอยู่ข้างหลังของคุณ และทำการหักคอผู้เล่นจน game over นะครับ ซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยผู้เล่นจะไม่สามารถทำอะไร Subject Sans ได้ หรือไม่มีโอกาสได้สู้เลยด้วยซ้ำซึ่งนี่คือประวัติทั้งหมดของ Subject Sans หรือว่าแซนตัวนี้นะครับ ก็วันนี้ผมก็ขอตัวลาทุกคนก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพราะว่าผมจะสร้างแล้วก็เอามาเล่าในเรื่องต่อ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ